เย่
วันที่สอง เราจะไปไหน
ไปทำแลบ แล้วก็ไปดำน้ำ
เราเป็นเราไม่ไปกินข้าวเหรอ
ไม่กินไม่กิน
เรามากินข้าวสิ
กินก็ได้
รู้จักไหมมออยู่ไหน
ไม่รู้อะ
คิดว่าจะไปถูกไหม
ไม่ถูก แล้วก็หลง
คิดว่าถ้าสมมติว่าดำน้ำเนี่ยจะดำลึกแค่ไหน
สิบเมตร
โอ้โห
ไม่ดำแค่ด้านบนไม่ใช่เหรอ
เขาไม่ได้ให้ลงไปด้านล่างไอ้ที่เป็น snorkeling ไม่ได้เป็นอ่าสกูบ้าไอ้เหี้ย
ไปเรื่อย
ตื่นเฉยๆกูรู้
เอาสมมติว่าไอ้เปียโดนฉลามกัดก็ไปโรงพยาบาลเลย
อ๋อ โอเคอ้าวมันใครโดนฉลามกัดนะ
ไอ้ไอ้ไม่มีอะไรไม่เกิน
เป็นไงพี่เอก ตื่นเต้นไหม เพิ่งตื่น ตื่นยัง
นะครับไปกินข้าว
เอาเราไม่แนะนำเหรอว่าเราอยู่ที่ไหน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขอให้
ไปค่ะทุกคน
ไอ้เหี้ย เบียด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 เบีย
เราทำดีๆ เราเออเรามาเราทำดีๆ เรามากับโรงเรียน
คุณเตี้ย ท่านทำเราแบบนี้ได้ไง
ท่านทำเลย
ห่วย มึงว่าเขาเปิดแอร์ไหม
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากเลยครับวันนี้จะได้
ขาติด ขาติด หยุดหมุนได้แล้วลูกไม่เลื่อนขึ้นเอาอีขึ้น
เราเบี้ยวเบี้ยวอะไรเนี้ยเราก็ลนไฟทิ้งแบบนี้นะให้ให้มันหลอมนะพอมันหลอมได้ที่เราก็มายืดแบบเนี้ยดึงมันตรง อ่ะพอพอได้แบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันยาวเกินนะครับไอ้ส่วนที่มันงอเนี่ยส่วนที่มันเล็กสุดเนี่ยเราก็เราก็เอา forceps คีบแล้วก็ดึงนะครับ คือมันเล็กมากผมมองไม่เห็น ทีเนี้ยไอตัวเข็มตัวเนี้ยมันจะขนาดเล็กมากนะ มันสามารถจิ้มดึงแพลงก์ตอนพืชขึ้นมาได้เซลล์เซลล์เดียวเนี่ยเซลล์เล็กจิ้มลงไปในน้ำธรรมดาเนี่ยไอตรงเนี้ยมันใช้หลักฟิสิกส์นะ วางมือไปเบาๆเนี่ยให้ให้มือมันนิ่งๆนะครับ อย่าไปกดอย่าไปกด stage นะก็ถ้ากด stage stage มันจะลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วตำแหน่งมันจะพลาดพอเราเห็นเงาดำๆแพลงก์ตอนพืชตัวเป้าหมายเสร็จเราก็จิ้มลงไปเลย แล้วก็ดึงขึ้นมา มันก็จะได้ มีหยดน้ำทำให้เข็มมันใช้งานไม่ได้นะ มันมันใช้หลักแรงแรงดึงผิว ถ้ามันมีหยดน้ำอยู่มันจะดึงน้ำใหม่เข้ามาไม่ได้ มันต้องไปยืดยืดเข็มใหม่ นะ
เย้เราได้แล้วทุกคน วางมากได้แพลงก์ตอนแล้วคือเป็นคนดียื่นให้เพื่อน
ต้อง
ถูก
พิมพ์ได้ยังอ่ะให้เรายื่นให้ไหม
เชี่ยมึง
โคตรยาว
มัน พิมพ์พิมพ์มีความสามารถในการเหลาที่มันแบบ
ไม่เห็น
ยาวมาก
อ่ะทีนี้เราดูตำแหน่งเดิมก่อน
เดี๋ยวเขาจะไม่
เนี่ยเดินดูตรงนี้ได้นะ เผื่อแบบอยากดงอยากดูอะไร
เป็นเอกเป็นไงบ้างคะพี่ เขาจะสัมภาษณ์เป็นเอกลูกเธอไปไล่เขาทำไมเมื่อกี้ เป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้าง เยี่ยม ผ่านไหมได้ยัง ได้ได้กี่ตัว อร่อยไหมคะ
อ่าถ้าถ้าพร้อมก็ขึ้นไปชั้นสี่นะ
อร่อย
เต็มสิบไม่เท่าไหร่ แลบที่สอง
ครูขอแนะนำตัวเองชื่ออาจารย์จอยสวัสดีลูกนักเรียนทุกคนนะคะ
อาอาจารย์จอย
เน้นเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์
อาจารย์แม่
อาจจะเป็นจุดที่
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เป็นจุดที่มันเข้ากับตัวที่เราเทียบ
เอาแล้วมันเริ่มมาแล้ว พี เอช ไม่เท่ากัน จุดยุติจุดอิ่มตัวไม่เท่ากัน การเปลี่ยนแปลงคืออะไร มากเท่าไหร่รู้สึกสบายใช่ไหมคะ ดีมากได้ยังแดงทับทิม ได้ยัง ยังอันนี้แดงทับทิมยังยัง
พิมพ์ไม่เหมือนกันแดงใครแดงไหน
คืนนี้เล่นกีตาร์กัน แล้วจะเชิญคุณครูมาร้องเพลงด้วยเท่าไหร่ ยังลูก แพ้อยู่ใช่ไหมอ่าไปจนถึงสีอะไรวะที่หนูถนัดที่สุดนะคะจะเอาไว้ควบคุมการปล่อย ใช่แล้วอีกมือที่ถนัด
เริ่มใส่แล้วเริ่มใส่แล้ว
ยังไม่ได้ใช้ ไม่ที่อเลย
กึ๊กกึ๊กใส่แล้วใส่แล้วหยุดสิบห้าใช่ไหม
สิบเอ็ด สิบเอ็ดไปสิบสอง อีกอีกนิดนึง
ยังยังไม่แดง
แต่ละสายตาก็จะแตกต่างกัน แล้วก็ปล่อยย้อยด้วย เวลาไปเที่ยวก็
เป็นไงคะเหนื่อยมาก ใช่ เราเคยทำบูมแมลงมาก่อน
ถ้าเทียบเทียบเทียบ ถ้าถ้าเปรียบเทียบความอดทน
ถ้าเทียบใช่ อะไรอ่ะ
ไปไปไป
วอคอวันนี้ น้องคือพร้อมลงน้ำเหรอคะคนนั้นน่ะ
คือพร้อมนอนมากค่ะตอนนี้ขนาดไม่อยากเล่นนะคะถ้าอยากเล่นจะขนาดไหน
เฮ้ยลงเลยดูแลกูหน่อยนะไม่ใช่มาตามก็ตามไปเนี่ย
โอ้ย
สักอย่างหนึ่งแล้วนะคะกำลังจะไป
จุดดำน้ำจุดดำน้ำ
จุดดำน้ำของเรานะคะ
อ่า
จริงๆคือเราจะ
เราเคยดำน้ำมาก่อน
เราก็ดำอยู่
ดำน้
เวลาพูด
เคยดำน้ำ
เวลาพูด
เคยดำน้ำเว้ย ใช่ไหม
เป็นควายค่ะถ่ายอย่างเดียว ตอนนี้นะคะหันไปด้านนั้นนะคะก็จะเป็นชูชีพนะคะคิดว่าจะได้ใส่
ำแน่นอนค่ะยังไงก็ต้องได้ใส่
คิดว่าจะได้นั่งเรือ แน่นอนค่ะ
ไม่ไม่
ก็เด็ดตึบ บรรยากาศรอบรถเป็นอย่าง
ถ้ามึงเบรกไงกูว่าแม่ง
นักวิ่งนักมวยนักบอลนักท่องเที่ยว
Two thousand years later.
คอยขับเรือจะได้ไม่เมา
บริการพี่ต้องไปมองไปอีกมองไปอีก เออ
ดำน้ำเป็นไงบ้าง น้ำหนึ่งเป็นไงบ้าง ดำน้ำ
มันดีมันดีตอนแรกแค่ไม่ชินกับชูชีพไม่ได้เปรียบจมด้วย
อืมทำไมว่าทำไมดำน้ำแล้วตาฟ้า
เป็นไซบีเรียน
เกิดเกิดมาก็เป็นอย่างนี้เลยเขาอย่างนี้
เป็นไซบีเรียน
กูนี่บนยิ่งไม่ ลงเล่นน้ำ
เอ้ย
ไหมกูนี่บนยิ่งไม่ให้ลงเล่นน้ำเลย
ใช่เหรอ ใช่
ไม่ได้เล่นบอลก็เล่นน้ำหรือเปล่า
กูรู้สึกกูรู้สึกแบบมึงมีคนจับ มึงแล้วคือภาพที่เห็นคือตอนกูเงยหน้า
โอ้ยเต็มเต็มเต็มป้า ไอ้เหี้ยเอ้ย
อะไรดึงมาไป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  ไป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 
<laughs>
I wake up in the morning feels like จินตนาการเมื่อที่ข้างๆไม่มีจะอยู่ทุกที่ไปกูเธอไปอยู่กับใครหัวใจจะกำกับจันทราใจลอยทุกที
จริงเหรอ ไหน โซฟา
จะไปกับหนุ่มขี้เศร้าเสื้อสีเทาแบบเขาที่หน้าตาดี หรือไปกับหนุ่ม bad boy ที่ชื่อทอยเศรษฐีที่ยานอารี
ไม่มี
ดังนั้นนะคะ ขออนุญาตนักเรียนอย่าร้องคอนะคะ เชิญคุณครูโบ คุณครูโบ คุณครูบอมนะคะ เชิญมาฝนตกที่หน้าต่างค่ะ เชิญค่ะ
ลองลองเป็นไหมคะ ลองเป็นไหมคะ ลองเป็นไหมคะ
ฮะ
ลองเป็นไหมคะ
ร้องเป็นแต่มันไม่ไม่ไม่มันแปลกๆครูร้องแปลก
เป๊ะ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 
ตอนนี้เลยตอนนี้
ยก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 
อาจารย์มามอบความรู้กับพวกเรา อ่ะขอเสียงปรบมือให้อาจารย์อีกครั้งหนึ่งลูก
เย้
แล้ววันที่อาจารย์อาจจะกลับวันนี้แต่อาจารย์จะมาอีกนะลูกพรุ่งนี้เราจะเจออาจารย์อีกรอบหนึ่ง